สวัสดีคุณผู้ชมท่านครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับก็สู่ช่อง Hug Gus ช่อง recap นางงาม ที่ไม่สนหลีสนแทใดๆ และไม่สะกดจิตใครบนโลกใบนี้ครับนะคลิปนี้มาอัปเดตเรื่องราวของวงการนางงามกับเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง กัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เออจบการประกวดไป สอง อาทิตย์กว่าๆเกือบ สาม อาทิตย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าคือแอนนาก็ออกงานหลายงานมากๆนะครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องลุคของแอนนากันด้วยนะเพราะต้องบอกว่าบางลุคก็คือรอดบางลุคก็คือไม่รอดนะฮะนอกเหนือไปกว่านั้นคือก็ต้องพูดถึงในเรื่องของดราม่าต่างๆใดๆแม่นะตั้งแต่เวทีแม่มายังเวทีลูกอย่าง เอ เอ็ม ยู ที นะมีดราม่าขั้นสุดล่าสุดก็คือดราม่านางรองนะฮะดราม่า New York Fashion Week นะฮะดราม่าต่างๆใดคือมาขั้นสุดมากนะฮะวันนี้มาเมาท์มอยกันนะครับแต่แล้วเนี่ยนะใครเข้ามานะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะฮะมีคำพูดไหนที่ทำให้บุคคลท่านใดไม่สบายใจนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ มาพูดถึงเรื่องดราม่ากันก่อนคุณผู้ชมนะฮะเราขอพูดถึงเวทีแม่อย่างเวที Miss Universe กันก่อนนะเพราะว่าถ้าหลายคนได้ได้ติดตามข่าวก็จะรู้ว่าตอนนี้ก็คือเวที Miss Universe ได้เปลี่ยนกฎในการที่จะให้นางงามเข้าประกวดเวที Miss Universe ได้แล้วนะฮะก่อนหน้าก็คือมีการเปลี่ยนกฎให้แบบว่าเออสาวทรานเนาะสามารถที่จะประกวด Miss Universe ได้แต่ว่าต้องมีคำนำหน้าเป็นนางนางสาวอะไรเงี้ยนะแต่ว่าล่าสุดก็คือ เปลี่ยนกฎอีกแล้วจ้ะแม่เมื่อให้คนที่เคยมีลูกแล้วนะฮะคนที่มีลูกคนที่ท้องคนที่มีสามีคนที่ผ่านการหย่าร้างสิ่งต่างๆใดๆนะมาประกวดเวที Miss Universe ได้ นะเอาตามตรงถามทุกคนว่าทุกคนเห็นอย่างไรกับกฎใหม่ที่ Miss Universe ได้ออกมาอยากถามทุกคนว่าทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะฮะถ้าถามเราเราก็มองว่าอ่ะถ้ามองอีกมุมนึงมันก็เป็นแบบเป็นมุมที่ดีเพราะว่ามันสื่อถึงความเท่าเทียมสื่อถึงแบบว่าเออความให้คุณค่ากับสตรีเพศนะครับเพราะต้องบอกว่าสตรีเพศก็คือเพศที่แบบว่าสามารถจะมีลูกต่างๆได้เลยมันก็มีมันก็ถือว่าเป็นการให้ความสำคัญถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าพูดอีกมุมนึงก็จะบอกว่าเวทีสำหรับแม่แม่แม่ทั้งหลายเนี่ยสำหรับสาวที่แบบว่าเคยมีลูกเคยมีผัวมาแล้วเนี่ยมันก็มีอีกเวทีนึงมิสซิต่างๆมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ไม่ไม่ไปประกวดเวทีนั้นทำไมเวที Miss Universe ถึงต้องตั้งกฎอะไรแบบนี้มาฉันก็ไม่เข้าใจเพราะว่าถ้ามองอีกมุมนึงถ้าคุณท้องอยู่แล้วมาประกวด มันจะสมไหมมันจะเหมาะไหม นะมีผัวอยู่อ่ะถ้าผัวโทรตามในกองประกวดจะทำยังไง นะมีลูกอยู่อ่ะมีภาระอยู่ข้างหลัง จะคิดอย่างไร นะมันจะไม่รบกวนเพื่อนคนอื่นหรือว่าจะไม่กระทบการประกวดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าประกวดได้ไหมสำหรับเรามันก็ประกวดได้แต่สิ่งสำคัญคือมันจะต้องจัดการข้างหลังให้ได้ด้วย นะฮะผัวเอ่ยจัดการลูกเอ่ยต่างๆอะไรเงี้ยเพราะต้องว่าก็ต้องบอกว่าการที่คุณมาประกวดเวทีไม่ว่าจะเป็นเวที Miss Universe เองหรือแม้แต่เวทีลูกอย่าง เอ็ม ยู ที เองเนี่ย กิจกรรมมันค่อนข้างที่จะมีเข้าใจ feel ป่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณ manage สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้คุณก็ประกวดไม่ได้ท้ายที่สุดแล้วมันก็ ไปไม่ถึงมง ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมแล้วคือเราก็เชื่อว่าคุณแม่ปุ้ยเขาก็ขานรับนะขานรับนโยบายของตองแม่แน่นอนนะฮะแต่ สิ่งสำคัญคือคนที่จะเข้ามาประกวด เอ็ม ยู ที ที่มีลูกมีผัวต่างๆใดๆแล้วเนี่ย เขาจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ไหมเบื้องหลังของเขาได้ไหมอันนี้คือสิ่งสำคัญ แต่ถ้าพูดตามตรงนะสำหรับเรานะ มันไม่มีจะดีกว่า เออให้แบบว่าสาวโสดสาวยังไม่มีลูกสาวยังไม่มีไม่มีผัวอะไรเงี้ยแต่มีแฟนได้อะไรเงี้ยมันก็มาประกวดมันก็ไม่เรื่องปกติที่เคยมีมีมาก็คือจบทำไมยายพอลล่าต้องคิดเยอะคิดแยะนี่ก็ไม่เข้าใจก็ใจ feel ปะจนมีข่าวมาว่า Miss Universe คนล่าสุดอย่างฮานาสเนี่ย นะหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าการที่เธอบวมขึ้นเนี่ย นะฮะหรือแม้แต่การเปลี่ยนกฎเนี่ย ให้แบบว่าสาวท้องหรือว่าคนที่มีลูกแล้วเนี่ยมาเป็น Miss Universe ได้เป็นเพราะฮานาสตอนเนี้ย ตั้งท้องอยู่หรือเปล่า นะคนเขาคิดกันไปแบบนี้แล้วคุณผู้ชม นะฮะ <laughs> บอกตรงๆว่างงกับกฎนี้อยู่เหมือนกันนะงงนะแต่ก็เราดูปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยเพราะว่าเริ่มปีหน้าเนาะ สองพันยี่สิบสาม ว่าอ่ะคนที่มีลูกมีผัวแล้วจะกล้าขนาดไหนในการที่จะมาประกวด Miss Universe ก็รอติดตามเหมือนกันนะแต่ถ้ากล้าแล้วกล้าอย่างเดียวไม่ไม่พอนะกายภาพก็ต้องสู้คนที่แบบว่าไม่เคยมีลูกมาด้วยความ firm ก็ต้องมีเข้าใจ feel ปะคือสิ่งสำคัญคือคนผ่านการมีลูกแล้วอะ ช่วงหน้าท้องอะไรหน้าท้องจะแตกลายอันนี้ไม่ใช่หมายถึงทุกคนนะแค่บางคนหน้าท้องก็จะแตกลายหรือแม้แต่แบบ เอ่ออะไรมันมันไม่ค่อย firm อะไรเข้าใจ feel ปะเพราะฉะนั้นเธอจะมาขายความ real บนเวทีมันมันก็ไม่รอดเธอก็จะต้องไปสู้กับกายภาพคนที่แบบว่าไม่เคยผ่านการมีลูกมาก่อนกายภาพของเธอก็ต้องได้นะถ้าใครกล้าก็มาจะรอดูเหมือนกันนะจะลองดูเหมือนกันนะครับอาทีนี้ไปที่เรื่องต่อไปนะเรื่องของ New York Fashion Week คุณผู้ชมดราม่าเรื่องนี้สดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมนะเมื่อคืนเนาะถ้าเมื่อคืนใครได้ดูไลฟ์ของคุณแม่ปุ้ยนะก็เห็นว่าเออมันก็จะมีดราม่า New York Fashion Week ต่างๆใดๆที่แบบว่าเออบางคนอาจจะไม่ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยคุณผู้ชมนะก่อนหน้านี้นะหลายคนเท่าที่รู้กันนะฮะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าอ่ะหลายคนเข้าใจว่า Top ไฟว์ Miss Universe Thailand จะได้ไป New York Fashion Week ทุกคนคุณผู้ชมเนี่ยไปในฐานะนางแบบด้วยนะไม่ได้ไปในฐานะคนดู นะหลายคนก็เข้าใจแบบนี้เราก็เข้าใจแบบนี้นะจนกระทั่งเมื่อคืนคุณแม่ปุ้ยได้ออกมาแถลงนะบอกว่าเออ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะไปก็จะมีเป็นแค่ แอนนานะ เอ็ม ยู ที นะแล้วก็มีเป็นนางสาวไทยก็คือมานิต้าจริงๆจะได้ไปแค่สองคนแต่ที่เหลือที่เป็นทีม เอ็ม ยู ที เนี่ยขอไปด้วย นะทีนี้มันก็จะมีบางคนที่ไปแล้วก็จะมีบางคนที่ไม่ไปอะไรเงี้ยก็มีดราม่าเอ๊ะทำไมคุณแม่ปุ้ยถึงไม่เอาไปหมดล่ะไหนๆก็เอาไปแล้วทำไมถึงไม่เอาไปทั้งทีมอะไรเงี้ยซึ่งก็มารู้ทีหลังว่า จริงๆแล้วเนี่ยรองๆที่จะไปกันเนี่ย นะต้องออกค่าเครื่องเอง นะส่วนค่ากินค่าที่อยู่คุณแม่ปุ้ยก็จะ support อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีดราม่าว่าเอ๊ะทำไมล่ะทำไมถึงไม่ support ให้หมดเลยทำไมถึงแค่ support กันแค่คนมงอะไรเงี้ย อันนี้พูดตามตรงจากใจในความคิดเห็นของเรานะ จริงๆอ่ะรองมันไม่ต้องไปก็ได้เอาตามตรงรองไม่ต้องไปก็ได้ นะฮะแต่นี่คุณแม่ปุ้ยให้ลองไปให้โอกาสอ่ะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ารองก็ต้องออกค่าใช้จ่ายเองในส่วนหนึ่งถูกต้องไหมฮะค่าเครื่องบินไป New York บินไปบินไปอเมริกามันไม่ใช่ค่าเครื่องถูกๆเหมือนบินไปฮ่องกงบินไปเกาหลีหรือว่าบินไปเวียดนามมันไม่ใช่ มันเป็นแสนๆแม่ นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปก็ต้องออกค่าเครื่องเองนะแต่ว่าค่ากินค่าที่อยู่คุณแม่ปุ้ยก็ support นะฮะอันนี้ถือว่าคุณแม่ปุ้ยเมตตาเรานะเมตตาเรานะ นะฮะแต่แบบคนที่ไปดราม่าว่าทำไมไม่เอารองไปทั้งหมดก็ออกค่าใช้จ่ายให้รองสิคะจบแค่นี้แหละค่ะ <laughs> จบ นะฮะเพราะระวังว่ากอง เอ็ม ยู ที ก็ควรที่จะโฟกัสที่แค่คนมงเท่านั้น การที่จะเอาแอนนาไป New York นั่นหมายความว่าเขาจะไปสร้างโปรไฟล์ไปสร้างคอนเทนต์ต่างๆก่อนที่จะไปประกวด Miss Universe เวทีแม่ นะ ก็ควรที่จะโฟกัสคนมงถูกต้องไหม รองไม่จำเป็นที่จะต้องไปก็ได้ นะอันนี้ความคิดเห็นของของเรา นะฮะคืออย่างนี้จบปะไม่ต้องดราม่าไม่ต้องดราม่านะฮะซึ่งต้องต้องบอกว่าการที่ไป New York Fashion Week เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะใครสังเกตนะก่อนที่แบบว่าเออนางงามหลายคนจะได้สวมมงกุฎ Miss Universe อย่างเงี้ยนะก็ไปเดินแบบ New York Fashion Week มาก่อน เปียเอ่ย นะแคทเอ่ยนะ อ่าตุ่นสีเอ่ยอะไรเงี้ย หลายคนเคยไปเดิน New York Fashion Week นะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็เป็นปีแรกที่เราจะได้เห็นนางงามไทยทำอะไรแบบนี้คุณผู้ชมนะเป็นมิติใหม่นะเรื่องราวดีๆเวอร์เรื่องราวดีๆเวอร์แม่พูดแล้วก็ขนลุกเนี่ยพูดแล้วก็ขนลุก New York Fashion Week ต้องมาจ้ะต้องมานะฮะส่วนอีกดราม่าหนึ่งนะก็ไม่พ้นเหมือนกันสำหรับนิโคลีนนะโอ้โหดราม่าเยอะวันนี้ <laughs> ปวดหัวนะของนิโคลีนคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่านางก็คือนางงามแบบมีสนามอารมณ์ที่แท้จริงนะฮะขนาดประกวดจบไปแล้วก็ยังไม่พ้นดราม่าแม่ เอาดีๆนะฮะเมื่อวานนะฮะได้มีการไปออกงานของสปอนเซอร์เนาะก็คือไปครบทีมกันหมดนะฮะแต่ว่าขาดคนเดียวก็คือขาดนิกลีนนะฮะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมนิโคลีนถึงไม่ไปงานนี้อีกแล้วนะงานก่อนหน้านี้ที่เคยออกครบทีมนิโคลีนก็ขาดอะไรเงี้ยงานนั้นนิโคลีนป่วยแต่งานเนี้ยนิโคลีนไม่ได้ป่วยทำไมถึงไม่ไปล่ะ แฟนนางงามก็ตั้งข้อสงสัยขาดบ่อยหรือว่าจะถอนตัวจะแบบสลับตำแหน่งรองหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยงอนกองประกวดหรือเปล่าต่างๆใดๆแฟนนางงามก็แบบเออมโนไปแล้วแม่ เอาตามตรงนะฮะ ซึ่งไปรู้เหตุผลมาทีหลังนะฮะในอ่าในไลฟ์ ไอ จี ของ ของแก๊งมันเผือกมันม่วงอะไรของเขาอะคุณผู้ชมเนี่ยนิโคลินก็บอกว่าการที่เขาไม่ได้ไปงานกองประกวดเมื่อวาน ก็เป็นเพราะว่า งานกองประกวดคือบอกกระชั้นชิดก็จะฟีฟ่าซึ่งก่อนหน้านี้นิโคลินก็คือมีงานที่แบบว่าลงเวลาไว้ก่อนแล้วอะไรเงี้ยคืองานของกองประกวดคือเขาไม่ได้ plan เวลามาล่วงหน้าก็จะฟีฟ่าคือสมมติว่างานพรุ่งนี้เขาก็บอกวันนี้อะไรเงี้ยหรือว่าบอกก่อนแค่สองวันอะไรเงี้ยซึ่งนิโคลีนมีงานก่อนหน้าที่แบบว่า plan ไว้มาแล้วคุณผู้ชมนะซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะเทได้ก็จะ fix ว่าคืองานทุกอย่างมันสำคัญน่ะถ้างานไหนเขา fix เวลาให้ก่อนก็ต้องให้งานนั้นก่อนถูกต้องปะซึ่งนิโคลีนก็ ไม่ได้ไปเพราะว่าติดงานอีกงานหนึ่งนะถ่ายแบบ ถ่ายคลิปถ่าย vlog YouTube กับแก๊งมันม่วงอะไรก็ว่าไปถ่ายรายการอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไปกับงานของกองประกวด นะครับเหตุผลก็เป็นแบบนี้ นะครับคุณผู้ชมเนาะเออมีสนามอารมณ์ที่แท้จริงเนาะจบดราม่าก็ยังมีดราม่าอยู่นะซึ่งนิโคลีนก็ต้องออกมาขอโทษผ่าน ไอ จี Story มานะฮะนางก็บอกว่าเนี่ยนิโคลีนขอโทษด้วยนะคะถ้าทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรือผิดหวังแต่นิโคลีนเนี่ยขออนุญาตชี้แจงในเรื่องนี้ด้วยนะคะอนุญาตพิมพ์ผิดนะฮะอนุญาตไม่มีสระอีนะฮะ <laughs> นะนิโคลีนให้ความสำคัญกับงานทุกงานเท่ากันไม่มีงานไหนสำคัญน้อยกว่างานไหน แต่ทุกงานที่นิโคลีนได้ confirm แล้วนิโคลีนไม่สามารถเลื่อนงานได้จริงๆเพราะนิโคลีน confirm มาก่อนหน้ามาหลายอาทิตย์แล้วอีกทั้งการเรียนและธุระเรื่องบ้านก็มีการนัดไว้หลังการประกวดอยากให้แม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนเข้าใจนิโคลีนพยายามจัดสรรเวลาของชีวิตส่วนตัวกับการทำงานให้ดีที่สุดไม่ได้มีดราม่าหรือปัญหาใดๆกับทางกองประกวดนิโคลีนยืนยันที่จะทำงานทำหน้าที่รองอันดับหนึ่งอย่างดีที่สุดเท่าที่นิโคลีนจะทำได้ ขอบคุณนะคะ นะอันนี้คือสิ่งที่นิโคลีนโพสต์ใน ไอ จี Story นะ จบ จบเข้าใจว่าจบ นะฮะการที่ไม่ไปงานกับกองประกวดไม่ได้หมายความว่านิโคลีนจะเทก็ใจ feel ปะแต่เขาติดงานหนึ่งที่เขาลง plan เขาลงเวลาไว้แล้ว นะฮะงานที่จะมาแทรกมันก็แทรกไม่ได้ มันก็แทรกไม่ได้อันนี้ก็เข้าใจนะฮะอยากให้เข้าใจนิโคลีนด้วย นะฮะดราม่ามีสนามอารมณ์ก็ควรจบได้แล้วเพราะนิโคลีนก็ รองหนึ่ง นะฮะนิโคลีนไม่ได้เป็นคนมงเนาะ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาดราม่าอะไรไปลงนางได้แล้วหยุดได้แล้วการประกวดก็จบไปแล้วนะแม่นะนะอาทีนี้มาพูดถึงลุคของแอนนาแอนใจกันบ้างจบว่าแอนนาเนี่ยหลังจากที่จบการประกวดมาก็ไปออกอีเวนต์ต่างๆใดๆเยอะแยะเลยคุณผู้ชมซึ่งเราก็ได้เห็นลุคต่างๆของแอนนาแบบค่อนข้างที่จะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งก็บอกว่าบางลุคแอนนาก็ก็รอดนะอันนี้พูดตามตรงนะ บางลุคแอนนาก็ปังก็ปัว นะฮะซึ่งเราก็บอกว่าแอนนา จะสวยมาก ก็ต่อเมื่อ จัดเต็ม จริงๆแอนนาจะสวยมากจะสะพรึงมากจะค่ามากเมื่อจัดเต็ม เนี่ยหน้าผมแบบประโคมแบบขั้นสุดยกตัวอย่างเช่นลุควัน final เอ็ม ยู ที อันนั้นนะคือลุคคือแบบค่ามากสะพรึงมากฟาล่าฟาใจปากแดงแต่งหน้าแต่งตาแบบเต็มคิ้วแบบมาขั้นสุด นะฮะ หรือว่าเนี่ยลุคนี้ก็ได้เนี่ยชุดแดง blazer แดงนะรวบผมปากแดง เนี่ยแอนนาจะรอดนะเนี่ยแต่งเต็มแบบไหนแอนนาก็จะรอดแบบนั้นเนี่ยแบบเนี้ยมันจะปังแบบเนี้ยมันจะปัวคุณผู้ชมนะฮะซึ่งเราก็ไม่เห็นบางลุคที่แอนนาแต่งอ่อน ไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ย ซึ่งก็บอกตามตรงว่ามันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งไม่ใช่ไม่สวยนะฮะมันก็สวยแต่ถ้าจะเอาลุคแบบนี้ ไปประกวด เอ็ม ยู ที่อเมริกาหรือไปประกวดในกองแม่อะไรเงี้ย เรามองว่าแอนนาไม่รอด บอกตามตรงว่าแอนนาไม่รอด นะฮะถ้าแบบว่าเออถ้าแบบว่าลุคในชีวิตประจำวันแบบลงมากินข้าวกับเพื่อนถ่ายรูปประกบเพื่อนอะไรเงี้ยถ้าแอนนายังมาลุคแบบ soft ๆอย่างนี้อันนี้บอกเลยนะว่าไม่รอดจริงๆนะฮะแต่นี่ก็เข้าใจได้นะว่าเออการออกอีเวนต์การออกอะไรเงี้ย ในประเทศมันอาจจะต้องดู soft นิดนึงตามแบบตามบริบทของงานอะไรเงี้ยคุณผู้ชมมันอาจจะต้องไม่ต้องมานั่งแต่งแน่นอะไรเงี้ยทุกงานอันนี้ก็เข้าใจได้แต่ถ้าพูดถึงเวลาไปกองแม่กองใหญ่ถ้าแอนนาแต่งอ่อนแบบนี้บอกเลยว่าไม่รอดนะฮะไม่ใช่ไม่สวยนะมันสวยแต่ถ้าไปประกบละติน ยังไงมันก็ไม่รอดแน่นอนเพราะว่าแถบละตินแถบเวเน ยังไงมันก็จัดเต็ม อืม นะฮะ เนี่ยพอนางแต่งอ่อนมันก็จะเป็น feel แบบดาราไปเลยดาราสาวท่านหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเอาดีๆนะซึ่งเรามองว่าแอนนาองค์จะลงทุกทีเมื่อแอนนาทาปากแดงและแอนนาจัดเต็มนะตาแบบแต่งเต็มๆเลยนะมันจะทำให้นางดูมีพลังมาก จริงๆนะฮะ อืม เราก็นั่นแหละยังยังไม่อยากที่จะ ติอะไรมากมายอันนี้พูดตามตรงนะเพราะว่ายังไม่ได้เข้ากองแม่นะแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเข้ากองแม่แล้วแล้วถ้าแอนนายังมาลุค soft ๆเหมือนเนี่ยเหมือนลุคชุดน้ำเงินอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยคุณผู้ชมหรือมาแบบลุคชุดขาวอะไรเงี้ย ก็จะบอกว่าก็ก็พร้อมที่จะติ นะก็พร้อมที่จะติเนาะนะแต่นี่เข้าใจได้ว่าเป็นการออกอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่พูดดักไว้ก่อนนะคลิปนี้พูดดักไว้ก่อนว่าอ่าถ้าแอนนาไปประกวด Miss Universe นะแอนนาไม่ควรแต่ง soft นะเพราะว่ามันไม่รอดจริงๆนะแอนนาดูไม่มีพลังเนาะมันเป็นมันเป็น feel ดารามากกว่านางงามอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่าถ้าเห็นด้วยลองคอมเมนต์มาว่าอ่าแอนนาควรแต่งลุคแบบไหนดีไปประกวด Miss Universe นะฮะแต่สำหรับเราไม่ควรแต่ง soft เลยเพราะแอนนา มันดูเป็นดาราไปไปประกบละติน มันไม่รอดแน่นอนไม่รอดแน่นอนแม่แอนนาต้องจัดเต็มเท่านั้นนะฮะอ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะฮะคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะกับดราม่าต่างๆกับเรื่องราวของเวที เอ็ม ยู ที อะไรอย่างงี้นะลองพูดคุยกันได้นะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างรองคนไป New York Fashion Week ไหม นะควรหรือเปล่านะอ่ะมาพูดคุยกันนะครับอ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับใครชอบนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าในคลิปนี้นะมีคำพูดไหนที่ทำให้คนท่านใดไม่สบายใจก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ